ต่อไปเราก็จะมาตอบคำถามนะคะ ในหนังสือทักษะภาษา หน้า ห้าสิบสาม ถึงหน้า ห้าสิบห้า ค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้า ห้าสิบสาม ค่ะ แบบฝึกหัดที่ หก คำสั่งที่หนึ่งนะคะ ขีดเครื่องหมายถูก หน้าข้อความที่ภูผาและน้ำใส ช่วยงานบ้าน และบอกสิ่งที่นักเรียนทำเพื่อช่วยงานบ้าน ภูผาและน้ำใส ช่วยทำอะไรบ้างคะ เก็บที่นอน อาบน้ำแปรงฟัน ช่วยทำกับข้าว พับผ้าห่ม ยกกับข้าว ล้างจาน ภูผาและน้ำใสทำอะไรบ้างคะ ภูผาและน้ำใส เก็บที่นอน พับผ้าห่ม ยกกับข้าว แล้วก็ล้างจานค่ะ สิ่งที่นักเรียนทำเพื่อช่วยงานบ้านที่บ้านนะคะ เด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทำอะไรบ้าง เด็กๆเขียนลงไปค่ะ ตัวอย่างนะคะ กวาดบ้าน ซักถุงเท้าเอง ช่วยทำกับข้าวนะคะ ช่วยคุณแม่ทำกับข้าว และช่วยยกกับข้าว เด็กๆเขียนงานบ้านนะคะ ที่เด็กๆทำช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ ลงไป หน้า ห้าสิบสี่ คำสั่งที่สองนะคะ เติมเลขหน้าข้อตามลำดับเรื่อง มีน้ำใจ เด็กๆอ่านประโยคพร้อมกันนะคะ พี่หมอกยื่นไอศกรีมแท่งที่ห้า ให้เด็กชายเล็กๆคนหนึ่ง ลุงวันมีลูกชายหนึ่งคน ลูกสาวหนึ่งคน ทุกคนดูแลต้อนรับภูผาและน้ำใสเป็นอย่างดี ที่สาธารณะอย่างนี้เป็นของเราทุกคน ต้องช่วยกันรักษาความสะอาด ป้ามาลี พอใจภูผาและน้ำใส ที่น่ารัก พูดเพราะ มีน้ำใจ ลุงวันให้ลูกชายและลูกสาว พาภูผาและน้ำใส ไปเที่ยวก่อนกลับบ้าน หมายเลขหนึ่ง อยู่ที่ประโยคไหนคะ หมายเลขหนึ่ง อยู่ที่ประโยค ลุงวัน มีลูกชายหนึ่งคน ลูกสาวหนึ่งคน ทุกคนดูแลต้อนรับภูผา และน้ำใสเป็นอย่างดี หมายเลขสองค่ะ หมายเลขสอง ป้ามาลี พอใจภูผา และน้ำใส ที่น่ารัก พูดเพราะ มีน้ำใจ หมายเลขสามนะคะ หมายเลขสาม ลุงวัน ให้ลูกชาย และลูกสาว พาภูผา และน้ำใส ไปเที่ยวก่อนกลับบ้าน หมายเลขสี่ค่ะ พี่หมอกยื่นไอศกรีมแท่งที่ห้าให้เด็กชายเล็กๆคนหนึ่ง หมายเลขห้านะคะ ที่สาธารณะอย่างนี้เป็นของเราทุกคน ต้องช่วยกันรักษาความสะอาด หน้า ห้าสิบห้า ค่ะ คำสั่งที่สาม นำคำจากเรื่อง มีน้ำใจ เติมลงในช่องว่าง ข้อหนึ่งนะคะ เด็กๆอ่านพร้อมกันค่ะ ลุงวันพาเด็กไปไหน ใครเป็นคนพาเที่ยว ลุงวันพาเด็กๆไปที่ไหนคะ ไป เที่ยวสวนสัตว์นะคะ มีพี่หมอกและพี่ไหมนะคะ พาเที่ยว เด็กๆเติมคำลงไปค่ะ ต่อไปข้อที่สอง เด็กๆอ่านค่ะ ภูผาและน้ำใส เห็นสัตว์อะไรบ้าง ภูผาและน้ำใสเห็นอะไรบ้างคะ เด็กๆเติมลงไปค่ะ ตัวอย่างนะคะ เห็นฮิปโป เสือ หมีดำ จระเข้ ยีราฟ และ นกขุนทอง นอกจากนี้ยังมีสัตว์อะไรอีก เด็กๆเติมลงไปให้ครบนะคะ ข้อที่สาม เด็กๆอ่านค่ะ ไม่เป็นไร เรามาช่วยกันเก็บก็แล้วกัน ใครเป็นคนพูด และช่วยกันเก็บอะไร ใครเป็นคนพูดคะ ไม่เป็นไร เรามาช่วยกันเก็บก็แล้วกัน พี่หมอกนะคะ เป็นคนพูด และช่วยกันเก็บขยะ เด็กๆเติมคำลงไปให้ครบทุกข้อนะคะ ค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้อ่านเนื้อเรื่องนะคะ บทที่หก มีน้ำใจ ได้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษา หน้า ห้าสิบสาม ถึงหน้า ห้าสิบห้า เด็กๆทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย